นักรบซีเรียจัดหนักส่งขีปนาวุธปริศนา ห้า ลูก ถล่มฐานทัพสหรัฐ สาม แห่ง ขณะที่หลายชาติแข็งข้อหันซบจีนรัสเซียแล้ว จากกรณีที่ก่อนหน้านี้กองบัญชาการกลางของกองทัพสหรัฐได้ตอบโต้ด้วยการโจมตีทางอากาศอย่างแม่นยำที่กลุ่มอาคารทางตะวันออกของซีเรีย ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของกองกำลังที่เกี่ยวข้องกับกองพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามอิหร่านหรือ ไอ อาร์ จี ซี ล่าสุดเมื่อวานนี้ สิบสาม สิงหาคม หกหก Blockdit World Update ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่ฐานทัพสหรัฐในซีเรียถูกโจมตีโดยบอกว่าเมื่อวันที่ หก สิงหาคม หกหก กองทัพเรือสหรัฐที่มีฐานที่มั่นในบาเรนใช้เรือสองลำนำกำลังทหารหน่วยรบเทพจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบกบาทานและกองกำลังนาวิกโยธินจำนวน สามพัน นายเพื่อมาประจำการเพิ่มในตะวันออกกลางเมื่อก่อนเยเมนเคยทำสงครามกับสหรัฐผ่านซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ ยู เอ อี ที่ใช้นักรบทหารรับจ้างจากซูดานชาติและชาติในแอฟริกาแต่ปัจจุบันทั้งสามชาติตะวันออกกลางคืนดีฟื้นความสัมพันธ์ทางการทูตกันแล้วรัฐบาลเยเมนมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับอิหร่านอาวุธส่วนใหญ่มาจากอิหร่านและเกาหลีเหนือไม่กี่ชั่วโมงหลังจากสหรัฐเพิ่มกำลังทหารในอ่าวเปอร์เซียก็เกิดปฏิกิริยาจากเยเมนทันทีนายฮุสเซน อันเอสซีรัฐมนตรีช่วยว่ากระทรวงต่างประเทศของรัฐบาลเยเมนประกาศว่าเพื่อสันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศและการรักษาความปลอดภัยในการเดินเรือในทะเลแดงกองทัพอเมริกันจะต้องถอยห่างจากหน้าน้ำของเราถ้าฝ่าฝืนกฎหมายเข้าใกล้หน้าน้ำของเยเมนมากเกินไปกองทัพก็มีความจำเป็นต้องยิงขีปนาวุธทางอากาศและทางน้ำจมเรือรบสหรัฐทิ้งและเกิดสงครามที่สูญเสียครั้งใหญ่สหรัฐจะเผชิญกับสงครามที่ยาวนานที่สุดและเสียค่าใช้จ่ายมากที่สุดในประวัติศาสตร์หน่วยยามฝั่งเยเมนกำลังติดตามกองทัพสหรัฐและเรือรบนอกชายฝั่งและเกาะต่างๆการเคลื่อนไหวเหล่านี้เป็นการกระทำที่ไม่เป็นมิตรมีเป้าหมายก่อกวนเยเมนและทั้งภูมิภาคเยเมนจึงมุ่งมั่นที่จะปกป้องการเดินเรือและกฎหมายสากลระหว่างประเทศตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สหรัฐก็ได้ตั้งฐานทัพเถื่อนทางทหาร เก้า แห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรียโดยรัฐบาลไม่อนุญาตและสหประชาชาติก็ไม่ให้การยอมรับแต่สหรัฐไม่สนโดยฐานทัพที่ใหญ่ที่สุดตั้งอยู่ที่เมืองเชลไบดาทางเหนือของศูนย์กลางการปกครองของแคว้นฮาซาการาวหกร้อยยี่สิบ กิโลเมตรจากเมืองหลวงของกรุงดามัสกัสเพื่อปล้นชิงขโมยทรัพยากรน้ำมันและก๊าซ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผลิตได้ในดินแดนซีเรียเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน หกหก เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอากาศสหรัฐขณะบินลงจอดในเมืองอาชัสดาดีซีเรียถูกยิงด้วยจรวดต่อต้านอากาศยานลึกลับเฮลิคอปเตอร์พังตกลงมาทำให้ทหารหน่วยรบเทพบนเครื่องและพื้นดินได้รับบาดเจ็บสาหัส ยี่สิบสอง นาย ล่าสุดฐานทัพสหรัฐจำนวน สาม แห่งในจังหวัดดีแอร์เอสซอและฮาซากาภาคตะวันออกของซีเรียถูกยิงถล่มด้วยขีปนาวุธจำนวน ห้า ลูก ฐานทัพเถื่อนใกล้แหล่งก๊าซโคนิโกและยิงถล่มอีก สี่ ลูกลงที่ฐานทัพเถื่อนใกล้แหล่งน้ำมันเอลโอมาขีปนาวุธหนึ่งลูกพุ่งเข้าใส่สนามบินที่ฐานอัลชาดาดีภายหลังเหตุการณ์เกิดกลุ่มควันหนาทึบผวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เสียงสัญญาณรถพยาบาลเฮลิคอปเตอร์บินลอยอยู่บนท้องฟ้าเหนือบริเวณนั้นกองบัญชาการทหารสหรัฐยังปิดข่าวเงียบการสูญเสียแต่นักรบซีเรียออกแถลงการว่าพวกเขาจะยังคงใช้ขีปนาวุธและโดรนโจมตีทำลายฐานทัพเถื่อนสหรัฐต่อไปไม่ว่าพวกเขาจะหลบซ่อนอยู่ที่ใดในดินแดนซีเรียทหารอเมริกันทั้งหมดจะถูกกวาดล้างทำลายทิ้งวิเคราะห์ว่ากองทัพสหรัฐไปตั้งฐานทัพอยู่ที่ดินแดนไหนใครๆก็รังเกียจเพราะหมายความว่าทรัพยากรน้ำมันก๊าซแร่ธาตุของที่นั่นจะถูกปล้นสะดมขโมยไปขายการกระทำโดยละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศทุกข้อของสหรัฐเป็นนักเลงตะเวนไปเก็บค่าคุ้มครองและปล้นชิงทรัพยากรไปทั่วโลกมายาวนานโดยอ้างระบอบประชาธิปไตยบังหน้าทำให้หลายชาติทนไม่ไหวพากันแข็งข้อหันไปซบรัสเซียจีนอิหร่านที่มีแสนยานุภาพทางทหารกล้าแข็งขึ้นตลอดเวลาการโจมตีถล่มอาวุธใส่ฐานทัพสหรัฐก็แสดงถึงเสรีภาพเบ่งบานตูมตามอย่างแน่นอน